สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์กันอีกแล้วนะครับผม โอเค ก่อนจะมาเริ่มพูดกันวันนี้ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเจ้า Gixxer เค เจ็ด ที่โดนร้านดังยำมานะครับผม ซึ่งได้นัดคิวกับทางเจ้าของและได้เข้ามาทำดูแล้วนะรอบแรกนะครับผม ผมยังทำให้มันสตาร์ทไม่ได้นะครับ คืออาการมันสาหัสมากกว่านั้น <laughs> คือตอนแรกอาการที่ผมไล่ๆดูตอนแรกผมคิดว่าเป็นที่มัดไฟกับตัวแผ่นชาร์จ generator ตัวแปลงไฟนะครับผม หรือถ้าศัพท์ทางเมืองนอกเขาจะเรียกว่าตัว voltage rectifier นะครับ ก็คือตัวแผ่นชาร์จนั่นแหละ หรือตัวแปลงไฟนั่นแหละ ซึ่งผมยกเบาะ เอ้ย ผมยกถังขึ้นมาแล้วอ่ะ ตอนแรกผมก็คิดว่า เออ เปลี่ยนมัดไฟ แล้วก็เปลี่ยนตัว generator ตัวนี้ แล้วก็จะลองสตาร์ทดูเพื่อให้มันสตาร์ทติดนะครับผม แต่สิ่งที่ผมเจอมากไปกว่านั้นคือตอนที่ผมเปิดฝาเครื่องครอบมัดไฟออกมา มัดไฟมันโดนเปลี่ยนไม่ใช่ของเดิมแล้วไม่ใช่ของตรงรุ่นด้วย มันเอามัดไฟอะไรไม่รู้มาใส่ให้นะครับ เพราะปลั๊กก็โดนตัดต่อไม่ได้เป็นปลั๊กเสียบเป็นแบบต่อตรงจำเอา และสภาพสายไฟก็คือไหม้ไหม้หมดแล้วดำปี๋เลย นี่คืออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้นะเขาเล่นเดินสายไฟต่อไปจนถึงตรงไหนที่ก่อนหน้านั้น ประมาณเดือนถึงสองเดือนที่มันสามารถสตาร์ทได้นะ อาจจะอาจจะด้วยด้วยสายไฟมันไหม้หมดแล้ว มันก็เลยทำให้รถไม่สามารถสตาร์ทติดนะครับผม กำลังไฟกำลังแบตเวลากดสตาร์ทมันก็ drop ลง เพราะมัดไฟมันไม่สามารถส่งกระแสไฟไปได้นะครับ และมัดไฟอ่ะที่เขาเอามาใส่มันเป็นของเทียบแบบน่าเกลียดอ่ะ มันไม่ใช่ทองแดงด้วยซ้ำอ่ะครับผม มันเป็นมีเนียมอ่ะ <laughs> ตัวสายไฟด้านในเป็นมีเนียม และต่อตรง โดยหลักการทำงานปกติอ่ะ มัดไฟมันจะต่อเข้ากับตัว generator หรือแผ่นชาร์จตัวนี้ แล้วก็จะพ่วงต่อไปที่แบตหรือรีเลย์อะไรพวกนี้นะครับผม เพื่อที่จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมา แต่ทีเนี้ยที่ผมหาดูคุยดูทั้งคันแล้วอ่ะ แผ่นชาร์จมันไม่มีตัว generator มันหายไปจากรถนะครับผม ซึ่งเจ้าของรถยืนยันกับผมว่าตอนที่ร้านถ่ายรูปบอกว่าได้เปลี่ยนอะไรพวกนี้มีถ่ายรูปมัดไฟกับตัวแผ่นชาร์จ generator ตัวเนี้ยให้ดูด้วยว่าได้เปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งผมมองว่าแบบ และไม่ใส่มา ไปต่อสายไฟเข้าที่ไหน เพราะเขาเล่นตัดสกุดจนแบบผมแทบแก้ไขอะไรไม่ได้เลย หรือเอาง่ายๆว่าผมจะอาจจะต้องเดินสายไฟเส้นใหม่ อาจจะต้องจ้ำใหม่จากมัดไฟพ่วงไปที่ generator แล้วก็พ่วงไปที่ พ่วงไปที่แบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมขอหาวิธีก่อนว่าผมจะไล่มันยังไงดี เดี๋ยวผมจะค่อยๆขึ้นรูปประกอบให้ทุกคนดูนะครับผมก็ดูตามรูปที่ผมถ่ายมาไว้ไปนะครับผม ซึ่ง ผมอยากจะทำให้มันสตาร์ทติดให้ได้นะ เพราะผมสงสารทั้งรถสงสารทั้งเจ้าของเลย มันเป็นรุ่นที่ตำนานด้วย มันควรจะเป็นรถที่ใช้งานได้ดี แต่ดันมาเจอแบบนี้นะครับผม ตอนนี้รถก็ไปฝากไว้บ้านน้องคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนะครับผม เห็นแล้วก็สงสารรถสงสารเจ้าของมาก แบบทำไมทำกันแบบนี้วะ ขนาดสายไฟเล่นเอาเทปหนังไก่พันเอาไว้อะครับผม ไม่ใช่ใช้เทปพันสายไฟด้วยอะผมแบบ งานใหญ่ผมพูดเลย <laughs> แต่เป้าหมายแรกอะผมจะทำยังไงก็ได้ให้มันสตาร์ทให้ติดก่อน สตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าจุดอื่นกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่เซนซงเซนเซอร์ขาตั้งอะไรให้มันกลับเข้าที่เข้าทางนะครับผม เพราะเนี่ยผมเพิ่งเห็นว่ากล่องฟิวส์ปกติกล่องฟิวส์มันจะอยู่กับแบต โดนย้ายมาอยู่แถวแถวคันเกียร์ครับผม กล่องฟิวส์ไปอยู่ตรงนั้นอะ ผมแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ย แต่ละอย่าง ทำกันได้อะแบบทำกันได้น่าเกลียดเกินไปด้วยผมพูดอะนะ แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะลองนะครับผม ลองดูว่าผมจะเกินความสามารถของผมไหม แต่ผมจะทำให้ได้นะ แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมก็พูดกับน้อง ผมไม่ได้รับปากนะ มันจะหาย หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แต่ก็จะทำให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม อาจจะต้องเดินสายไฟใหม่หรืออะไรยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที แต่ผมอยากให้แบบ ร้านใหญ่ๆพวกเนี้ย ร้านดังๆพวกเนี้ย พวกคุณมีจรรยาบรรณบ้างเหอะ ถ้าคุณไม่มีคุณปิดร้านทิ้งไปเหอะ คุณสงสารคนอื่นเขาบ้าง ซึ่ง ร้านหนึ่งในนั้นมันเป็นร้านที่เจ้าของรถซื้อรถคันนี้มากับเขา ที่คุณไปยำรถเขาเพิ่มมา แล้วเจ้าของเขาจะขายคืนคุณไม่รับ ผมจะบอกอะไรให้เลยนะ คุณก็รู้ตัวนี่หว่าว่าคุณทำอะไรมาบ้างกับรถคันนี้ คุณถึงไม่กล้ารับซื้อคืน เพราะมันเน่าเกินไปแล้วอ่ะ คุณยำซะมันพังไปหมดแล้วอ่ะ ยำมันพังแล้วพอเจ้าของเขาจะขายคืนให้คุณบอกไม่รับ โอ้โห พูดมาได้ไม่รับ นี่ฝีมือร้านทำได้แค่นี้หรอ เป็นแค่กอไม้ขายรถหรืออะไรหรอ ไอ้ร้านเนี่ยมีหลายหลายคนนะที่เป็นลูกค้าร้านผมมาทักมาคุยกับผมก็มีนะแบบขายรถไปไมล์เท่านี้แล้วอยู่มีคนรู้จักไปซื้อมาไปกอไมล์เหลือแค่นิดเดียว แล้วส่วนตัวผมก็เคยขายรถคันเก่าผมให้ร้านนี้ไปด้วยนะ ผมโคตรเสียดายรถเลย ผมโคตรรู้สึกสงสารรถมากเลยตอนเนี้ย ไม่รู้เลยนะว่าโดนทำอะไรไปบ้างอะ ถ้าไม่มีจรรยาบรรณขนาดนั้นพอเหอะเลิกทำเหอะสงสารคนอื่นเขาบ้างจะเอาแต่ตังค์อย่างเดียวหรอ ตังค์ที่ได้มาด้วยความสกปรกแบบเนี้ยแม่งใช้แล้วมีความสุขเหรอวะแม่งภูมิใจเหรอ นี่ยังไม่รวมของแต่งที่มีลูกค้าผมซื้อจากร้านของคุณมาแล้วคุณแม่งส่งของปลอมมาให้ด้วยนะ หลอกว่าเป็นแบรนด์แต่แม่งส่งของจีนที่ก๊อปมาให้ แค่ความยาวน็อตแม่งยังไม่ตรงเลย ความยาวน็อตยังใส่ไม่ได้เลย หลอกคนอื่นเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้ชีวิตคุณเจริญขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมเป็นร้านเล็กๆก็จริงนะแต่ผมจะไม่ซีซัวเด็ดขาดเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่รักรถอ่ะ แล้วร้านคุณแม่งทั้งรับซื้อรับขายรถด้วยซ่อมรถด้วยแล้วคุณแม่งทำอย่างนี้ แล้วร้านแล้วรถในร้านคุณแต่ละคันนี่แม่งจะน่าเชื่อถือได้ยังไงวะว่าแม่งมีคุณภาพอ่ะ โคตร ผมไม่อยากจะด่าหยาบๆนะเอาจริงๆ เพราะแน่จริงก็รับซื้อคืนไปเลยเอาจริงๆถ้าให้ผมพูดอะรับซื้อคืนไปแล้วไปซ่อมเอาเองแล้วไปขายอะไม่ขายก็ไปขับเองก็ดูดิจะขับได้ไหม แม่งยำจนเขาพังแล้วเขาจะขายคืนแล้วไม่รับซื้อ ยังมีหน้ามาติด จี พี เอส อยู่ในรถเขาอีก ผมกระชากสาย จี พี เอส ทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะเจ้าของเขาได้ผ่อนหมดแล้วนะไม่ได้มีเงื่อนไขไม่ได้ติดอะไรไว้แล้วนะผมก็เลยดึงทิ้งไปแล้วนะครับผม เหลือเกินนะจริงๆนะถ้าให้ผมพูดนะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมผมจะพยายาม ฟื้นไอ้เจ้า เค เจ็ด คันนี้ให้ได้นะครับผมอาจจะต้องเดินสายไฟยังไงก็ได้ให้มันติดขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกัน หลักๆคือถ้าสตาร์ทติดเราจะไล่อย่างอื่นง่ายขึ้นนะครับผมว่ามันมีอาการผิดปกติอะไรบ้างไหมตอนขับอะไรยังไงนะครับ จะได้เข้าใจนะครับผม โอเคยังไงวันนี้ถ้าผมบ่นอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมก็มาอัปเดตให้ฟังกันนะว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว แต่เดี๋ยวถ้าขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันต่อนะครับผม โอเคหากใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามยังไงผมฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.